เอาตามสะดวกแล้วกัน
นี่หิ้วมาจากไหนฮะ
ไม่ใส่หีบ
มันไม่มีหีบหิ้วมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ มาจากไหนฮะเนี่ยหิ้วมาอย่างเงี้ย
หน่วยอ่ะ
ถ่ายก่อน มาอย่างนี้ได้ไง ไม่ใช่แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่ามันมาจากรังอ่ะ ผมจะรู้ได้ไงมาจากรังอ่ะที่เดินกันมาเนี่ยมันไม่มีกล่องเลย แล้วถ้าอย่างนี้ก็ไปใส่หีบเพราะว่าหีบเปล่าไหนที่ใส่มาได้อีก
มานี่ไปไหน
อาจจะไปไหนอ่ะ
มานี่ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
นี่จะไปไหนเอง บอกให้เข้าแถว ว่าตรงนี้เราจะไปไหนเรา รถกี่หน่วย
เนี่ยมันเหี่ยวมา
ฝั่งนี้ก่อนเนี่ย
ไปมาที่ทางเอาต่อเลย
ขอฝั่งนี้เลยเพราะมาอย่างนี้มันไม่ถูก
ไอ้ไปเล็ก ไปเนี่ยไปเล็กลงไปเลยอยู่ไหน ไปที่ไหน
ทำแบบพวกเลย
เอาของพี่ก้อนเสร็จแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรต่อคิวตามคิวไม่เป็นไร
ต่อคิว
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ผิดหลายรอบแล้วไม่เป็นไรพี่ผิดไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยว ไหนเอกสารอยู่ไหนเมื่อกี้คนนี้ไม่ได้เป็นคนส่ง คนนี้ไม่ใช่เป็นคนส่งเอกสารคนนี้เป็นคนหิ้วบัตรฮะ
เอกสารเมื่อกี้คนอื่น
กรรมการ
กอเทปดูฮะกอเทปดู
หัวหน้าชุด
แสดงว่ารับผิดชอบนะครับ โอเคถ่ายไว้หมดเลย
ชุดนี้เลย
ถ่ายไว้หมดเลยฮะไม่ได้เพราะคุณมาอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยน้องเขาผมเนี่ยผมถามเอกสารของไหนครับ อ่ะนั่นเห็นไหม
เอกสารไปเอามา
อ่ะเห็นไหมพี่ภาพเป็นพยานนะพี่ พี่ภาพเป็นพยานพี่
ไปละ
มันมาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
หัวหน้าใครชุดใคร
เนี่ยมันมาจากไหนอ่ะคะแนนอย่างนี้มาได้ยังไงอ่ะ
นี่แหละหน้าชุดเนี่ย
พี่ชาวมาหน่อยป่ะ
กรรมการชุด
เชิญพี่ชาวมาเลย เดี๋ยวฮะเดี๋ยวตอนนี้ขอให้หยุดไว้ก่อนขอให้หยุดไว้ก่อนนะครับหยุดแค่นี้ครับ
หยุดแค่นี้เพราะเมียลงมาไปหลายกล่องแล้วด้วยนะ
ไม่ได้ว่า
ขอให้หยุดแค่นี้นะครับ ขอให้หยุดแค่นี้นะครับแค่นี้
เอาอีกมา
ขอให้หยุดแค่นี้ก่อนนะครับ
หีบไว้นั่งทำหีบไว้เลยนั่งทำไปเลยนั่งทำไปพร้อมเอกสาร
ขอให้หยุดแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้นะครับนะฮะขอแค่นี้ก่อน
พี่แล้วมีเอาไปไว้ด้วยนะไอ้ที่หิ้วมาชุดแรกอ่ะที่ผมบอกว่าทำไมไม่มีถุงเราเอาไปไว้ตรงนู้นก็มีนะผมถ่ายวิดีโอ
มีถุงตลอดนะคะ
เดี๋ยวนะ ชุดเขาเนี่ยผมถามว่ามาได้ยังไง ไม่ใช่คือตอนที่ทำไมไม่มาด้วยกันล่ะฮะถ้าอย่างนี้เนี่ยใครถุงมาไม่ได้แล้วของเขาแล้ววิ่งมาแล้วทำไงอ่ะ
ก็อย่างนี้ค่ะ
คือไม่ใช่ตอนนี้ผมต้องการคำตอบที่มันเกิดความสงสัยเพราะขณะนี้เนี่ยผมเกิดความสงสัยนะครับ หิ้วกันมาอย่างเงี้ยไม่รู้ใครเป็นใครนะหิ้วเข้ามาแต่งชุดผมเนี่ยครับผมรู้ว่าท่านเป็นข้าราชการแต่ท่านหิ้วมากันอย่างนี้เนี่ยพอผมถามผมแย้งขอเอกสารท่านถึงจะหิ้วกันมา ถ้าก่อนหน้านั้นผมถามว่าเอกสารมาจากไหน บัตรมายังไงอ่ะ
คือชุดนี้นะคะชุดนี้เข้ามานะคะแล้วก็คือมันมาพร้อมกันแหละแล้วนี้เราก็ทวงว่ามาส่งและเอกสาร หัวหน้าชุดเลยรีบวิ่งไปเอาที่โต๊ะ
คือไม่ใช่ผมติดใจตั้งแต่ที่วิ่งถุงเนี่ยเดินกันมาโดยปกติคุณพี่คนนี้ทำถูกต้องใช่ไหมครับ บัตรอยู่ในกล่องนะครับมาพร้อมเอกสารมาที่นี่เขาจะเปิดกล่องเอกสารแล้วยกบัตรนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเขาหิ้วบัตรมาจากไหนนะครับแล้ว เดี๋ยวครับไม่ใช่ครับผมเห็นเดินมาจากข้างนอกเนี่ยเดินกันมาเนี่ย 3-4 คน
ไม่เกี่ยวกับ
ผมไม่ทราบว่าคุณนับอยู่ตรงไหนแต่วิธีการมันไม่ถูกต้องพี่เจ้าถูกต้องไหมเขาจะต้องมาที่นี่แล้วเปิดยกออกอันนี้หิ้วแต่ถุงมาตอนนี้พอผมโวยเรื่องเอกสารปั๊บปั๊บปั๊บตั้งนานเอกสารเพิ่งจะมาอย่างนี้หมายความว่าไงพี่เจ้า พี่เจ้ามีส่วนได้เสียนะ พี่เจ้ามีส่วนได้เสียพี่เจ้าว่าไปผมเชื่อพี่เจ้า
คือพวกนี้มีชื่อคำสั่ง แล้วเขาก็หิ้วมาจาก
มันมีมาตอนหลังอ่ะไม่มีลังมาแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีลังมาใช่ไหม
เรากลับไว้เลยว่าเป็นชุดนับ
แต่เมื่อกี้ก็ไปแบบไหนนะอย่างเมื่อกี้อันนั้นเนี่ยเมื่อกี้น่ะยังมีปัญหา